ครับผมนายแตงโคงทน อยู่บ้านเลขที่สิบสามหมู่สองตำบลขึ่งครับ ผมก็จะขอเล่า เอ่อที่ความเป็นมาพ่อเป็นประธานศูนย์สปกของอำเภอเวียงสานะครับ แล้ว กับผมก็จะได้ เล่าเรื่องที่เป็นมาศูนย์ เอ่อเรียนรู้นี่เกิดได้มาจากไหนนะครับพอดีผมก็ไปอบรมที่ชลบุรีพัทยาแล้วก็ตลอดถึงเชียงใหม่ครับถึงเจ็ดแปดครั้ง พอดีทางกระทรวงเกษตรเป็นก็มีงบประมาณคือประมาณแสนห้าครับคือมาสร้างหอประชุมที่สวนของผมนี่นะครับ แล้วก็เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับพอดีสำนักงานเกษตรจังหวัดอำเภอและหมู่กศนนะครับเพิ่นก็ได้มีการที่เริ่มขึ้นเขามาอบรมสิบห้ารุ่นครับรุ่นหนึ่งห้าสิบคน แล้วก็ สิบห้าวันรุ่นไหนนะครับ ที่นี่ อบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วทางกรมอธิบดีเป็นก็มานะครับที่มาตรวจสอบแล้วก็ที่นี่ ก็เลยได้เป็นสปกของอำเภอเวียงสานะครับเป็นตัวแทนของอำเภอเวียงสาหลังจากนั้นผมก็ได้อบรมที่เพิ่มเติมขึ้นมากะ ได้มีความรู้จากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ก่อนมานะครับผมก็เลย เอามาเป็นวิทยากรสอน เช่นว่าทำปุ๋ยหมัก น้ำหมัก แล้วก็ฮอร์โมนไข่และสารไล่แมลงนะครับเพื่อความปลอดภัยตอนแรกผมก็แจก แจกไปก่อนนะครับแจกไปก็สอนด้วยแจกด้วยแล้วมีการเผาถ่าน ที่อันเตาเล็ก นะครับก็มีคนมาอบรมมาศึกษาดูงานตลอดถึงทหารมาหมอพันที่พานะครับจังหวัดเป็นก็มา คือผมก็ได้ไปอบรม ที่ หลายที่หลายแห่งครับจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นที่ผมอู้ไปก่อนนะครับไปอบรมที่สำนักงานเกษตร ทุก ที่ทุกที่ทุกหนผมก็ได้ความรู้มาครับ ได้มาเอาเป็นมาทำฮอร์โมนไข่ นะครับเพื่อประหยัด ลดต้นทุนนะครับ พอดีตอนนั้นมันแมลงก็นักนะครับเป็นแท่งเป็นอย่างที่ผมก็เลยทำเอาน้ำมักเนี่ยครับเอามาทำเป็นสารไล่แมลง นะครับเดี๋ยวนี้ในสวนของผมนี่เป็นแมงเป็นแมลงนี่ผมมีเลยนะครับนี่ก็ได้ประหยัดไปหลายอย่างละ ถ้าหากว่าเราทำไข่หนึ่งฟอง แล้วก็น้ำปลาล่าหนึ่งหนึ่งก้อน แล้วก็ให้ได้ใส่น้ำได้สามขวดโคกนะครับ นี่ก็เอามาตากแดดได้หนึ่งเดือน น้ำมักที่เป็นสารไล่แมลงนี่คือการยาสูบครับ การยาสูบแล้วก็ผมก็มาผสม กับเราเขียนเนี่ยนะครับคือมันเป็นน้ำที่สารไล่แมลงไปโดยตรงนะครับถ้าไปจับใจตัวมันก็ตายนะครับแต่ใส่หนักหมดได้ครับนี่นะต้องห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ในอยู่สวนของผมนี่ก็มีลำไย มีเงาะ แล้วก็มีทุเรียนแล้วก็มีพริกปลูกพริกปลูกหอมกระเทียมเนี่ยนะครับเขาก็มาศึกษาดูงานมีนาสวนผสมครับมีข้าวตัวนี้ มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในที่สวนนี้ผมก็เลยเป็นวิทยากรคือเขาได้รู้ ทางเดี๋ยวนี้ซ้ำกศน นะครับเปิดมาถ่ายมาอย่างเปิดมาหันมาหูมาหันว่าเป็นความจริงเปิดก็เลยมาสนับสนุน เอาหมู่กศน ที่นักเรียนนั่นนะครับเอามา อบรมที่นี่หลายครั้งดูนะครับที่ผมก็ ขอขอบพระคุณ ทางกศน ครับนี่แหละครับเรื่องไฟเข้า เป็นด้านจะเป็นโรคเป็นแท่งบ่มีเลยครับเพราะว่าผมเอาพยายามเอาตัวเนี้ยมาพ่นเป็นใจ เกษตรอินทรีย์นะครับเพื่อว่าเขาจะได้สบายร่างกายของเขา และครอบครัวนะครับเขาจะพ่นเขาเขาก็กินได้ตามสบายเลยครับบ่มีบ่มียาบ่มีหยังฉะนั้นผมก็ขอเผยแพร่กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับพยายามทำฮอร์โมน หรือท่านจะมาซื้อที่บ้านก็ได้นะครับมาซื้อที่สวนที่ศูนย์นี้ก็ก็มีขายอยู่ครับแล้วผมก็อยากแนะนำสอนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้ไปทำต่อนะครับเพราะว่าน้ำมักนี่ผมมักกับยาปีสองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วครับ เดี๋ยวนี้หกสิบสี่แล้วที่ศูนย์เกิดวันนั้นนะครับวันพศสองร้อยห้าสิบเก้านะครับผมก็เลยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เพียงว่าจะได้ประหยัด ลดต้นทุนเขา เพื่อว่าเขาจะได้กินบริโภคได้สบายบ่มียุบบ่มียานะครับผมบ่เคยไปที่โรงพยาบาลเลยครับ หมอคลินิกก็บ่เลยไปฉีดยาเลยเพราะผมพยายามเอาของที่สิ่งที่ธรรมดาสามัญของเขาเนี่ยเคมีนี่ผมจะบ่มาเตะตองในที่บ้านสวนของผมเลยนะครับ ผมก็ขอแนะนำเขา ไปคู่คู่กับคนนะเพราะว่าที่เขาเป็น โรคนั่นโรคนี่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าใจสารเคมีนักครับ ก็ต้องละเอาใจไอ้อินทรีย์ของเขาเนี่ยทำมาถ้าจะอยากได้ความรู้อย่างมาจะให้ผมสอนไปทำเป็นสิ่งใดก็ มาหาได้ครับผมยินดีต้อนรับ หรือจะโทรหาผมก็ได้ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง หก นะครับโทรเวลาใดก็ได้ครับ ผมก็ยินดีที่จะ แนะนำและก็สอนให้พ่อแม่พี่น้องได้อยู่ดีกินดีเหมือนกันบ่ทิ้งกันนะครับท่านกศนเพิ่นก็ได้ คือเอียเพียและก็สนับสนุนคือครับสปกเนี่ยคือได้เพียพี่น้องเกษตรกรหรือนักศึกษาทุกผู้คนได้เพียความรู้ผมครับผมขอขอบคุณสวัสดีครับผม